การเดินขึ้น ถ้ำเขาองจูกันนะคะเราจะมาดูกันว่าทั้งหมดนี้มีกี่ขั้นค่ะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินไป <laughs> ถ้ำองจูกันนะคะ และทุกคนก็ดูนี่คือบันไดที่เราต้องเดินขึ้น เราไม่รู้ว่า
เล่นเข้าไปมึง
เราจะนับนะคะว่าทั้งหมดมีกี่ขั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า เจ็ดเก้า
ต้องนับเหรอลูก ตามรถท่านก็บอก
ไปขึ้นเราได้ไหมแม่จะรอข้างล่างได้ปะ แม่จะรอข้างล่างได้ปะ เหนื่อยมากเลยทุกคน แล้วตอนนี้เราก็ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะคะ แล้วดูทางที่เราต้องขึ้นสิ สู้ไหมคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินอย่างชิวๆนะ ดูสิ ทางขึ้น ดูซิว่าเราจะเดินขึ้นถึงไหมแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปตลอดทางทางนะเพราะว่า ต้อง save แบตไว้ไม่รู้ว่าที่นี่จะมีที่ชาร์จหรือเปล่านะคะ เหนื่อยมาก ฟิตมาก ดูสิ ไปหานั่งพักที่ร่ม สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ก็ดูเอา
อันนี้ฉัน
เอา ระวังล้มมาพี่ค่อยๆขึ้น ใกล้ถึงร่มแล้ว
อีกนิดเดียว
นี่จะเป็นครั้ง แรก และ อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะขึ้นมา ในที่สุดเราก็เดินมาถึงแล้วนะคะทุกคน ทุกคนคะในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว สวยมาก เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่ <laughs>
คุณแม่จะเป็นลม
มาทำบุญยังไงให้เหมือนผู้ประสบภัย อะไรนะ มาทำบุญยังไงให้เหมือนผู้ประสบภัย อ๋อสวยมาก แล้วข้างในนี้ก็มีความเย็นมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างใน ทุกคน สวยมาก มันเหมือนภาพวาดเลย อืม ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังเดินลงกันแล้วนะคะ แล้วเราก็มีตัวแทนนับบันได นั่นคือคนข้างล่าง ตอนนี้ได้ สี่ร้อย กว่าขั้นแล้วนะคะ มาดูกันว่าที่เราเดินขึ้น ทั้งหมดนี้กี่ขั้นกันนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเดินดูก่อน ถ้าถึงข้างล่างแล้ว จะมาบอกว่าถึงกี่ขั้น บ๊ายบาย